สวัสดีค่ะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จึงได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เกี่ยวกับเทคนิคการเตรียมตัวเป็นผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอลขั้นพื้นฐาน มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับความรู้ไปพร้อมกันค่ะ โดยตอนที่ สาม นี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องการใช้สัญญาณมือและสัญญาณนกหวีดของผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอล ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมรัศมีจินดาใหม่ครับ อดีตผู้ตัดสินนานาชาติ ปัจจุบันเป็นวิทยากรให้กับกลุ่มพัฒนาผู้ตัดสินกีฬา สถาบันพัฒนาบุคลากรการศึกษาและการกีฬา กรมพละศึกษา สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้สัญญาณนกหวีด และการใช้สัญญาณมือของผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอล อันดับแรก เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญญาณของนกหวีดของผู้ตัดสิน สัญญาณที่หนึ่งลูกเริ่มเล่นทุกกรณี ลูกฟาวล์ ลูกที่เข้าเป็นประตูไม่ชัดเจน ใช้สัญญาณนกหวีดหนักยาว สัญญาณที่สอง ลูกออกนอกสนาม ใช้สัญญาณนกหวีดหนักสั้น สัญญาณที่สาม การเรียกผู้เล่นและการเตือนผู้เล่น ใช้สัญญาณหนักสั้นๆ สัญญาณที่สี่ สัญญาณการหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ใช้สัญญาณหนักสั้น หนักยาว สัญญาณที่ห้า หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ใช้สัญญาณหนักสั้น หนักสั้น หนักยาว ลำดับต่อไปเป็นการใช้สัญญาณมือของผู้ตัดสิน สัญญาณที่หนึ่ง สัญญาณโทษโดยตรง สัญญาณที่สอง สัญญาณโทษโดยอ้อม สัญญาณที่สาม การนับสี่วินาทีสัญญาณที่สี่ ลูกออกนอกสนาม สัญญาณที่ห้า ลูกเตะจากมุม สัญญาณที่หก การเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตู สัญญาณที่เจ็ด การให้ได้เปรียบมือเดียว สัญญาณที่แปด การให้ได้เปรียบสองมือ สัญญาณที่เก้า การเพิ่มฟาวล์ สัญญาณที่สิบ การแจ้งฟาวล์ครั้งที่ห้า สัญญาณที่สิบเอ็ด การขอเวลานอก และสัญญาณสุดท้าย การแจ้งหมายเลขผู้เล่น จะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับการเรียนรู้การใช้สัญญาณนกหวีดและการใช้สัญญาณมือ ถ้าไม่ยากนะครับ อยากให้ทุกคน นำไปฝึกจนเกิดความชำนาญ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่าน ขอให้นำไปฝึกฝนกันอย่างสม่ำเสมอ และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายตนเอง สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ไทยจะสู้โควิดได้ คนไทยต้องรู้จักรับผิดชอบต่อตนเอง และรับผิดชอบต่อคนอื่น ด้วยความปรารถนาดีจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ